คุณผู้ชมเคยเห็นเครื่องปริ้นที่ทั้งเล็กเร็วและแรงราคาประหยัดพิมพ์ได้ถึง 22 แผ่นต่อนาทีไหมคะ ถ้ายังไม่เคยเห็นติดตามชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Big Sale วันนี้นะคะเมย์มากับ Laser Printer PANTUM P2500W ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังสเปคของมันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox รูปลักษณ์ภายนอกให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเครื่องปริ้นเลเซอร์ PANTUM 2500W ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะคือเครื่องปริ้นเลเซอร์ที่มีความละเอียดถึง 1,200 x 1,200 dpi นะคะ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม พิมพ์ได้ 22 แผ่นต่อ 1 นาที ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ถาดป้อนกระดาษจุได้ถึง 150 แผ่น สามารถสั่งพิมพ์ผ่าน Wi-Fi Wi-Fi Direct Fax แล้วก็รองรับ USB 2.0 ด้วยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับวางไว้ในออฟฟิศนะคะ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อพิมพ์เอกสารจริงๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ฟังสเปคเจ้าตัวนี้นะคะ สนใจอยากจะมีปรินเตอร์ คุณภาพดีราคาถูกแบบนี้ไว้ครอบครองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ติดต่อเรามาได้ที่ 081-717-5599 หรือจะเป็น Line @bd.co.th หรือนะคะแฟนเพจ BDIT Shop ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BD ทุกช่องทางด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเนาะอย่าลืมนะคะ ของถูกหาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ของถูกดีมีคุณภาพต้องที่ BDIT Shop เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วค่ะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ เรื่อง IT ต้องไว้ใจ BD สวัสดีค่ะ